สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Lungnoi ทุกท่านครับ วันนี้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์และช็อกมาก และต้องบอกว่ามันต้องช็อกสองเท่าเลย มันมีการประกาศอยู่สองประกาศแล้วช็อกทั้งสองประกาศเลยนะครับ ประกาศแรกคือชะลอการตรวจสุขภาพของผู้ที่มาสัมภาษณ์เดือนตุลาคมที่เหลืออยู่ ประกาศที่สองคือการประกาศคิวสัมภาษณ์ประจำเดือนพฤศจิกายน ดูเหมือนจะเป็นข่าวดีนะ แต่จริงๆไม่ดีแล้วล่ะ เพราะการเรียกสัมภาษณ์น้อยมากไม่ถึง หนึ่งพัน คน เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์และหาสาเหตุว่าทำไมถึงมีการชะลอตรวจสุขภาพ ทำไมเรียกสัมภาษณ์ของเดือนพฤศจิกายนน้อย ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่คิดเลยนะครับว่าเจ้าหน้าที่จะประกาศเรื่องอะไรออกมานะครับ นึกว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดของเจ้าหน้าที่นะครับ เรียกว่ามีสัญญาณไม่ค่อยดีมาตั้งแต่ประกาศแรกแล้วนะครับ นั่นก็คือการประกาศชะลอการตรวจสุขภาพสำหรับผู้ที่จะต้องมาสัมภาษณ์ประจำเดือนตุลาคมในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า สามสิบ ตุลาคมนะ ในสามวันดังกล่าวมาสัมภาษณ์ตามปกตินะครับ ไม่ได้มีการเลื่อนสัมภาษณ์หรือว่าชะลอการเลื่อนสัมภาษณ์แต่อย่างไรนะครับ ยังมีการสัมภาษณ์ปกติอยู่ เพียงแต่ว่าปกติหากเราผ่านการสัมภาษณ์เราก็ต้องไปตรวจสุขภาพต่อในวันนั้นเลย แต่อันนี้ให้ท่านกลับบ้านไปเลยนะครับ แล้วเขาจะประกาศเรียกให้มาตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่ง วันและเวลาไหนเขาจะแจ้งให้เราทราบทางเพจ ที ซี Thailand นะ นี่คือสัญญาณไม่ดีแรกนะครับ และลุงบอกได้เลยว่าพอลุงเห็นประกาศ ลุงคิดในใจว่าเอาแล้วนะครับ เรื่องใหญ่แล้ว สัญญาณไม่ดีแน่ๆนะครับ และมันก็เป็นจริง นั่นก็คือการประกาศคิวสัมภาษณ์เดือนพฤศจิกายนครับ ประกาศออกมาแล้ว ดูท่าเหมือนจะดีใจนะ ประกาศออกมาสักทีหลังจากที่หลายท่านรอนะครับ แต่ปรากฏว่าประกาศออกมามีวันสัมภาษณ์เพียงแค่ สาม วันครับ วันละ สองร้อยห้าสิบ คน รวมแล้วในเดือนพฤศจิกายน มีผู้ถูกเรียกสัมภาษณ์แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ คน ไม่ถึง หนึ่งพัน คนเลยนะครับ เราตั้งเป้าและหวังไว้นะครับ ว่าจะจะได้สัก สองพัน คนนะครับ หนึ่งในนั้นมีลุงด้วยแหละ ลุงก็แอบช่วยลุ้นด้วยนะครับ และเหมือนประกาศแรกเลยครับ ไม่มีการตรวจสุขภาพในวันสัมภาษณ์เหมือนกันนะครับต้องรอให้เขาแจ้งวันตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าประกาศทั้งสองประกาศนี้นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับคนที่รอคิวสัมภาษณ์ และคนรอสมัครด้วยนะครับ มันมีผลต่อเนื่องกันก็คนถูกเรียกสัมภาษณ์น้อย แสดงว่าคนที่รอคิวสัมภาษณ์ก็มีจำนวนเยอะอยู่การที่จะเปิดรับสมัครมันก็มีโอกาสเปิดรับสมัครน้อยลง ทีนี้เรามาดูรูปนี้ด้วยกันนะครับลุงก็ต้องสารภาพเลยว่าลุงก็ทำนายไว้มาตลอดนะครับ ว่าจะมีการเรียกสัมภาษณ์ประมาณแปดวันตามกรอบสีฟ้านะครับเพราะว่าวันบินมันจะเป็นวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเนาะแล้ววันพุธอ่าวันพฤหัสกับวันศุกร์อ่ะว่างอยู่ลุงก็ทำนายไว้ว่ามันน่าจะเป็นวันที่เจ้าหน้าที่เรียกสัมภาษณ์นะครับแปดวันวันละสองร้อยห้าสิบก็ตกอยู่อ่า สองพัน คนนะครับแต่ในความเป็นจริงก็อย่างที่เราทราบกันนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ประกาศแล้วเหลือแค่สามวันเองก็คือวันที่หก สิบสาม แล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับ ส่วนวันที่เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดที่ลุงกรอบสีม่วงไว้นะครับ คิดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะทำงานอย่างอื่นนะครับหรือจะเป็นวันอบรมก่อนบินหรือเปล่านะครับเพราะว่า เรื่องอบรมก่อนบินอ่ะหลายท่านก็บอกว่ามันน่าจะไปอบรมนะครับในช่วงสามวันสองคืนแต่อย่าลืมว่านั่นคือคนที่ได้บินช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเนาะจนถึงกลางเดือนแต่คนที่ได้บินนะครับหลังวันที่สิบหกลงมาเนี่ย อ่าก็มันจะต้องมีวันอบรมก่อนบินนะครับก็น่าจะเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดนะครับส่วนเจ็ดสิบสี่เนี่ยลุงไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นวันทำงานอย่างอื่นนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ในความเป็นจริงก็คือสัมภาษณ์เหลือแค่เจ็ดร้อยห้าสิบคนนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์และหาสาเหตุนะครับว่าทำไม ถึงมีการเลื่อน การตรวจโรคแล้วก็ คิวสัมภาษณ์เดือนพฤศจิกายนก็น้อยลงตัวเลขเจ็ดร้อยห้าสิบต้องบอกว่ามันมันน้อยมากๆนะครับคือลุงก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าวันศุกร์อาจจะไม่มีการสัมภาษณ์นะครับอาจจะเป็นการอบรมก่อนบินนั่นแหละแต่ไม่กล้าพูดออกไปนะครับคือทำคลิปก็จะทำคลิปแนวบวกให้กำลังใจซะมากกว่านะครับก็มองว่าอ่ะอย่างน้อยวันพฤหัสทั้งสี่วันน่ะก็ต้องเป็นวันที่เขาอ่าเรียกสัมภาษณ์นะครับอ่าวันละสองร้อยห้าสิบคนสี่วันก็ สองพัน คนนะครับแต่พอประกาศมาเหลือแค่สามวันเจ็ดร้อยห้าสิบก็รู้สึกว่าอืมมันน้อยจริงๆนะครับมันต้องมีสาเหตุทีนี้ลุงมองว่าสาเหตุอ่ะมันมีอยู่สองสาเหตุด้วยกันนะครับสาเหตุแรกนะครับที่มีการชะลอการตรวจสุขภาพนะครับ ลุงมองว่า น่าจะมีออเดอร์จากนายจ้างที่มันน้อยลงหรือเปล่านะครับ ถ้ามันน้อยลงนะมันก็เป็นไปได้ว่าโอ้ มันจะไป อะไรอ่ะ คือคนรอรอคิวบินน่ะมันก็จะมีจำนวนหนึ่งถ้าออเดอร์น้อยลงขืนไปเรียกหรือว่าไปตรวจสุขภาพเพิ่มนะครับ ก็ก็จะทำให้คนที่ไปรอคิวบินน่ะจำนวนมากขึ้นแล้วมันอาจจะส่งไม่ทันภายในสามเดือน คือทำไมต้องเป็นสามเดือนเพราะว่าผลตรวจสุขภาพมีมีเวลาแค่สามเดือนนะครับพอครบสามเดือนแล้วคุณก็ต้องมาตรวจโรคอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สองนะครับก็จะเสียเงินอีก มันมันก็ช่วยประหยัดได้เท่านี้นะครับนั่นคือสาเหตุแรกนะที่มองว่าออเดอร์อาจจะลดลงหรือเปล่านะครับในช่วงนี้นะครับ เอ่ออีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็น่าจะต่อเนื่องจากสาเหตุแรกนะครับ ลุงมองว่า สาเหตุที่สองนี้อาจจะเกิดจากการที่ คนที่มาสัมภาษณ์แล้วก็มาตรวจโรคนะครับผ่านการสัมภาษณ์แล้วก็ผ่านการตรวจโรคเยอะ ก็ได้นะครับคือตอนนี้ไม่รู้ตัวเลขพวกนี้เลยนะครับไม่สามารถที่จะไปทำนายหรือว่าจะเอาตัวเลขพวกนี้มาวิเคราะห์ได้นะครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่ได้ประกาศผู้ผ่านการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ไม่ได้ประกาศผู้ผ่านการตรวจโรคแล้วเขาไปประกาศจำนวนคนที่ไม่ผ่านการตรวจโรคนะครับเท่านั้น ดังนั้นเราไม่รู้เลยว่า หลังบ้านของเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ มีตัวเลขของผู้ที่รอคิวบินอยู่จำนวนกี่คนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลุงขอใช้ตัวเลขตัวนี้นะครับเป็นตัวเลขอ้างอิงในการอธิบายครั้งนี้ละกันว่าทำไมมันถึงมีการชะลอการตรวจสุขภาพแล้วก็เรียกสัมภาษณ์ที่มันน้อยลงนะครับ ตัวเลขนี้ครับ หลายท่านอาจงงนะตัวเลขอะไรเดี๋ยวลุงอธิบายไปทีละตัวเลขนะ ตัวเลขแรกนะเป็นตัวเลขหนึ่งหกห้าหกเก้าแปดนะครับตัวเลขนี้ยืมมาจากผู้ที่ผ่านการสัมภาษณ์และผ่านการตรวจโรคของวันที่สิบหกตุลาคมนะครับซึ่งเป็นตัวเลขล่าสุดที่เขามีการประกาศนะครับถามว่าลุงรู้ได้ยังไงนะครับว่าหนึ่งหกห้าหกเก้าแปดผ่านตรวจโรคไหมนะครับลุงเดาเอานะเพราะว่าไม่มีอ่าไม่มีหมายเลขนี้ในการประกาศคนที่ไม่ผ่านการตรวจโรคนะครับจึงขอยึดตัวเลขที่มากที่สุดนะครับเป็นตัวตั้งในการคำนวณนะครับอีกตัวเลขหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวเลขหนึ่งหกสองหนึ่งห้าสี่นะครับตัวเลขนี้เป็นตัวเลขของผู้ที่ได้รับคิวบิน วันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับเป็นตัวเลขที่มากที่สุดที่ได้คิวบินนะครับลุงก็เลยเอาสองตัวเลขนี้มาลบกันมันจะได้ตัวเลขนะครับ สามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตัวเลขนี้ บ่งบอกว่าคนที่ผ่านการตรวจโรค ตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้ว แล้วรอทำสัญญาจ้าง รอการจับคู่ เอ่อ รอการที่เจ้าหน้าที่จะจัดเที่ยวบินให้นะครับ มีอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คน เป็นตัวเลขโดยประมาณนะ เพราะตัวเลขจริงๆอย่างที่ลุงบอกเราไม่รู้หรอกว่าผ่านการสัมภาษณ์เท่าไหร่ แล้วรออยู่เท่าไหร่นะครับ เราก็คำนวณได้คร่าวๆแบบนี้นะครับ สามพันห้าร้อย เนี่ยถือว่าเยอะนะ กับการจัดเที่ยวบินให้หมดภายใน สาม เดือนนะครับ สาม เดือนคำนวณยังไงลุง คนที่ผ่าน นะครับ ที่มากที่สุดก็คือ หนึ่งหกห้าหกเก้าแปด เป็นผู้ที่มาสัมภาษณ์และผ่านการตรวจโรคนะครับ ในวันที่ สิบหก ตุลาคม ถ้าเขารอได้ สาม เดือน เราต้องนับยังไง สิบหก พฤศจิกายน หนึ่ง เดือน สิบหก ธันวาคม สอง เดือน สิบหก มกราคม สาม เดือน เห็นไหมครับว่า มันมีเวลาจนถึงวันที่ สิบหก มกราคมนะครับ จัดส่งทันไหม สามพันห้าร้อย เนี่ย ไม่ทันครับ ลุงมองว่าไม่ทัน เพราะคิวบินเดือนพฤศจิกายนออกไปแล้ว นึกออกไหม มันหมดไปแล้ว เหลือแค่เดือนธันวาคมกับติ่ง สิบเก้า วันในเดือนมกราคม ยังไม่ถึงเดือนครึ่งเลย จะต้องส่งให้ได้ สามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คน ส่งไม่ทันหรอกครับ นี่คือสาเหตุ จริงๆมันอาจจะทันนะครับ ถ้าเดือนธันวานะครับ มีเที่ยวบินสัก สองพันห้าร้อย คน มันเป็นไปได้ไหมล่ะ ก็ค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างยาก มีวันหยุดเยอะด้วย แล้ววันเดือนธันวาคมอ่ะ ถ้าลุงจำไม่ผิดอ่ะ มันเป็นช่วงเทศกาลที่เที่ยวบินหาได้ยากด้วยนะครับ ดังนั้นน่ะ โอกาสจะส่งจำนวนมากอ่ะ แทบไม่มีเลยนะครับ เป็นสาเหตุที่ต้องมีการเลื่อนตรวจสุขภาพออกไปก่อนนั่นเองนะครับ ไม่งั้นจัดส่งไม่ทัน ต้องย้ำอีกครั้งนะว่าอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานลุงเองนะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของลุงเองนะครับ ข้อมูลที่แท้จริงก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ประกาศเท่านั้นนะ ทีนี้มาสรุปปิดท้ายกันหน่อยสำหรับคนที่รอสมัครรุ่นที่ สิบเก้า ละกันนะครับ ว่ายังมีโอกาสหรือว่ามีความหวังอยู่ไหมนะครับ ลุงต้องบอกตามตรงนะครับว่าความหวังของเรายังมีอยู่แต่ลดลงครับ ถ้าก่อนที่เจ้าหน้าที่จะประกาศวันนี้ลุงบอกได้เลยว่าความหวังของลุงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่เขาจะรับสมัครในช่วงต้นเดือนมกราคมนะครับ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าลดเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ โอกาสที่จะมีการรับสมัครก็น่าจะเป็นช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์หรือว่ามีนาคมนะครับ จากที่ลุงมั่นใจว่ามกราคมแน่ๆนะครับ ก็ต้องเผื่อใจไปให้น้องกุมภาพันธ์แล้วล่ะนะครับ วันนี้ก็กระทบเยอะนะครับ ทั้งคนที่รอคิวสัมภาษณ์ รอคิวบิน รอสมัครนะครับ ทุกรอเลยนะครับ ได้รับผลกระทบทั้งหมด ลุงเป็นกำลังใจให้ ลุงคิดว่ามันเป็นเรื่องของการจัดการที่อาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อย เดี๋ยวจะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ คิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะได้ไปทำงานที่อิสราเอลในเร็ววันนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ